เนี่ยมาติน เนี่ย
1 2 3ไป
เนี่ยมาตินครับ
1 2 3ไป
มาตินครับเริ่มที่จะไปไม่เป็นเหมือนกัน แต่กำลังอยู่ที่ปักทวครับต้องดูกันอีกรอบหนึ่ง มาติน กองเชียร์ต้องรีบแบกครับ เอาเสียงไม่มาครับจังหวะนี้ มาตินก็ นี่ฮะ
1 2 3
นี่มาติน ไม่ยุบเหมือนกันครับมาติน
กำลังมัน
เนี่ยปักทบ เอาละครับกำลังเอ้า มาตินครับโต้ได้ดีเหมือนกัน นี่ฮะหลุดเอ้า มาติน ระวังให้ดีครับ โอ้โหเล่นด้วยอรรถรสจริงๆวันนี้
หลังเท้าล่างนะครับ
แต่ละแต้มครับพักกันยาวครับ